เฮ้ย ครั้งนี้คุ้มจริงว่ะ เฮ้ย มาแล้ว โดเกบิมา แอมุด ทองแล้ว เฮ้ย มาอีกกัน มาไปแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้อยู่กับเกม RagnarokTheLostMemories เช่นเคยนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตั๋วโดเกบิ 30 ใบ แล้วก็เพชรที่เหลืออีก 4,000 เราก็จะเอามาสุ่มด้วยนะครับ จะสุ่มเมืองพอนเทล่านะ ผมอยากเล่นไนท์นะครับ อยากได้โซของไนท์แหละ หรือถ้าไม่ใช่โซของไนท์เอาโซของมอร์แดน หรือว่าโซของพลีสก็ได้นะ ตอนนี้เล่นตัวไหนก็ได้ อยากให้อีกตัวหนึ่งมีโซนะ อ่ะ เมื่อกี้เข้าแคมป์กันเรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปดูกันครับ ว่าโดเคบิช็อปเนี่ย มันจะให้พรเราหรือเปล่านะ
Okay.
โอเค ไม่รอช้าครับ อรุณสวัสดิ์เอ็ดการ์นะครับ แล้วก็อรุณสวัสดิ์โดเคบิด้วยนะ เอ๊ะ แต่ตะกี้มันเหมือนหัวทิ่มเลยวะ โดเคบิมา แอมุด โอ้โห จบ เอาวะ อย่างน้อยก็ยังได้ลุ้นนะครับ จะพอไหมเนี่ย อีก 20 ตั๋วกับ 4,000 เพชรเหรอ 4,000 เพชร 4,500 เพชร 750 ก็จะได้อีก 2 3 4 5 6 6 โอ้โห ได้อีก 8 โรนะครับ ไป โอกาสได้ยากนะ โอกาสออก ไอ้ อัลโฟแค่ 1.2% นะครับ ก็เข้าใจแหละ แต่เริ่มต้นมันต้องเริ่มจากโดเคบิก่อน แอมุด ทอง แล้ว ทำไมไม่ไปต่อ ครับจนดาวจะเต็มแล้วเนี่ย เศษเอาไปแลกปีกเกลือเนาะ อีกอันหนึ่งไหม เออ เอ้ย <laughs> ลูเซียนี่มันแอสซัสซินไม่ใช่เหรอ โอเค พอครับ ไปเข้าแคมป์นะ ลองดู ลองดู มันก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ ดีกว่าเปิดเร็วๆแล้วมันไหลอะนะครับ มาพักใจสงบจิตสงบใจกันสักแป๊บหนึ่งนะ หรือใครจะออกเกมไปก่อนเลยก็ได้นะ แล้วเข้ามาใหม่ เข้าไปปุ๊บไม่รอช้าครับ ทักทายครับ คุณเสือพูดใจดี ฟอนเทล่าถูกต้องเนาะ โอเค ขอให้เป็นโดเกบิเนาะ ถ้าเริ่มต้นที่โดเกบิอะ มีลุ้นว่ามันจะเชนต่อไปเรื่อยๆเนาะ โดเคบิ แอมมุด ทองแล้ว หยุดอีกแล้ว ทำไมทำอย่างนี้ โอ้ ไนท์100เศษ ไนท์อีก100เศษ ต้องเล่นไนท์แล้วปะวะ อุ้ย อันนี้ วิสาดหัวแดงมาอีก100นะ เฮ้ย ครั้งนี้คุ้มจริงว่ะ
Okay.
แต่ว่าตั๋วโดเคบิเราหมดแล้วครับ ต่อไปก็เข้าเนื้อแล้วครับ เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ถ้าได้โซแอดหรือว่าโซวิสาดหัวแดงนี่จะทำไงดีวะเนี่ย คิดไม่ตกเลยครับ หรือเราจะไปสุ่มโมล็อกดีวะ เอาเหอะ เอาไนท์นี่แหละ เนาะ มาขนาดนี้แล้ว เศษก็พร้อมแล้ว อรุณสวัสดิ์นะครับ ไป โดเคบิมา ขอลุ้นแค่โดเคบิ เออ มาอีกแล้ว อ้าว โอ้โห น้ำตาไหล ทำไมไม่ไปต่อ มีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าวะ ออกเกมเลย เข้าใหม่ คือถ้าหมดตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปหาเพชรที่ไหนนอกจากเติมเงินแล้วนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะเติมเยอะขนาดนั้นนะ เข้าเกมนี่แหละ แล้วก็ลุยเลย เฮ้ย เกือบ เมืองพอน ไปครับ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เอาดีๆ ได้ก็ดีใจ แต่ก็กลัวเนาะ กลัวใจเนาะ ต้องไหนเปล่าวะ ต้องแต่แล้วเปล่าวะ เออ แต่ เฮีย หัวใจจะวาย เย้ แล้วได้ปั้นไนท์แล้ว โอ้โห เศษมาเต็มเลยครับ จัดไปวะ โอเค เฮ้ย เราหยุดก่อน เราเหลืออีก 3,000 เพชร พอ เลิก ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เทคนิคเข้าแคมป์แล้วก็ไปเปิด หรือไม่ก็ออกเกมแล้วไปเปิดดูเนาะ
A few moments later.
มาไปอัพดาวกันนะครับ แหม อย่างที่ ไป เรียนรู้พลังแฝงครับ วิกตอเรีย นี่ 800 เศษไง 800 แห่งความเกลือนะ 5 ดาวเลยปะล่ะ 4 ดาว 240 เศษ เฮ้ย หรือว่าเราต้องเปิดอีกวะ โอ้โห ขาดอีก 200 เศษเลยครับ รอไปก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะ แล้วพีทเราล่ะ พีทเราก็ควรที่จะได้เรียนรู้อะไรไหม หมายถึงว่าเรียนรู้พลังแฝงนะ อัปเกรด นี่ไง ไปเฮลีน ดาวครับ พีชจะได้ไม่ตาย โห ฟาร์มทีไรพีชตายก่อนทุกทีเลยนะ แล้วมันไม่ตายตอนเราเฝ้าด้วยนะ มันตายตอนไหนครับ ตอนเราหลับ เห็นแวบๆ เหมือนจะขาดอีก10เศษป่ะ 10เศษนี่เราเปิด 750 ไปเลยเนาะ เพราะยังไงก็อยากได้เศษนักดาบด้วยอยู่แล้วนะครับ มีแฮทกับ เซโนกับไนท์ไม่หลับนะครับ เจ้าคนที่อยากลองดีมันอยู่ไหน อยู่นี่ไง คนนี้แหละ อยากลองดีเหรอ จัดไป เมืองพรอน 750 ยืนยัน นี่ครับ สเต็ปช้าๆอย่างนี้นะครับ มา โดเคบิ ให้ลุ้นเชนสักทีหนึ่งเนาะ แอมมุด ทองแล้ว โอ้โห โอเค โอเค อย่าโลภมาก 100เศษนั้นจะเป็น ตัวที่เราต้องการเปล่า มาแล้ว มาแล้ว วิกตอเรีย 5 ดาวแน่ๆ เฮ้ย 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 โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย 100 110 135 36 37 38 39 เกือบ 140 เศษ แล้วก็พีช 10 เศษนะครับ โอเค พีชเราก็ทำ4ดาวไป เพิ่ม stat เนาะ ส่วนวิกตอเรียขาดเท่าไหร่ ขาด 50 เศษ ยังไงอะ มันยังไงอะครับ ไปแคมปิ้ง เอาสิ เปิดเขาเรียกเลยนะ แหวกเลย แหวกแนวเลย นะ เราไปแคมปิ้งนะ แล้วก็ ไปโดเคบิช็อปนะครับ แหม จริงๆนี่น่าจะต้องดูว่าแบบมันพูดอะไรด้วยเนาะ ยากไปอีก เมืองพรครับ 750 ไปอีกทีครับ ใจมันมาว่ะ จะทำไนท์5ดาวก่อนนะ ได้ไหมวะ โดเคบิ ทองเลยเหรอ แล้ว ถ้าทองแล้วมันจะไม่ไปอัลโฟเนาะ ไนท์ไป100เศษเลยไหมล่ะ โอ้โห ไม่น่าได้แล้วครับ พี10 โอ้โห หมอแดน100ครับ แต่ไนท์เราขาดอีก 50 เศษนะ ฮันเตอร์มาอีก100ว่าไปนั่น ผมก็ไม่ได้อยากจะทำโซแบบหลายดาวหรอก แต่ถ้ามามันก็ดีนะ นี่ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง สมพรปากครับ <laughs> เหนื่อยกับเกมนี้จริงๆ ลืมอะไรครับ ครั้งที่แล้วเราลืมอรุณสวัสดิ์พี่เสือ เอ้ย มันกระโดดนะตะเกียโดเกบิมันกระโดดคว่ำนะ โดเกบิมา แอมุด ทองแล้ว เฮ้ย มากัน มาไปแล้ว เฮ้ย ไนท์ก็ได้ พีทก็ได้ ถ้าได้มอร์แดนก็อาจจะเอามาแทนเพอร์ได้ไหมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ เนาะ โอ้โห ไนท์ลอยครับ จบแล้วครับ ฟินสุดๆ ฟินสัสๆเลย ไนท์ไปอีก100ไปแคมป์ครับเพื่อน พี่ๆน้องๆ ไปแคมป์แล้วค่อยมาเปิด ดู คุย เอาคุยก็ยังดี เอ้ย โอ้ บ้าไปแล้ว อีก100ไหมล่ะ โอ้ เวอร์ไป เวอร์ไป โอเค วิกตอเรียเรา โห เซเกินไปเยอะเลย 5 ดาว จัดไปครับ ลองเอาไปลองกันดูนะ ได้ผลยังไงบอกผมด้วยนะ สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな。